วันนี้กศน.อำเภอโกสุมพิสัยได้มาติดตามพี่เจริญ ศิริเกต โครงการส่งเสริมโอกาสตามความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ภายใต้กิจกรรมกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ผมสิขออนุญาตนะครับ เข้าไปสัมภาษณ์คุณพ่ออยู่ในบ้านได้เยอะเนาะครับ
ครับได้อยู่
ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อให้คุณพ่อแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
โอ้สวัสดีครับ ผมเรื่องศิลป์ศิริเกตครับ แล้วก็มีลูกชายพิการเนี่ยครับ
ครับ
ตั้งแต่พุ่นละบ่บ่ได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้
นี่นี่ขออนุญาตสอบถามนะครับ ว่าเพิ่นจบระดับชั้นใดแล้วนะครับ
บ่ได้เรียนเลยครับ
อ๋อ
ยกเว้นมาได้ตั้งแต่เป็นแต่แต่กำเนิดมันอะไรเว้าบ่ได้
อ๋อคือ
ไปบ่ได้
คือ คือบ่ได้เรียนตั้งแต่เกิดเลยแม่นบ่ครับ
ย่างบ่ได้เลยครับเออแต่แต่เกิดเลย
อ๋อ ครับ
แต่กำเนิดมันนั่น
ตอน
พลิก
ครับ ตอนนี้เพิ่นนี่สิมีอยากมีโครงการเข้าไปเรียนต่อบ่หรือว่าอยากมีอาชีพเสริมนะครับ หรือว่าอยากได้อิหยังบ่ครับถึงมาอยากมีรายได้เสริมนะครับ
รายได้เสริมนี่มันสิบ่คือดอกติครับมันแกช่วยตัวเองบ่ได้หลาย
อ๋อ ครับ
แค่ไปมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบหนองพอได้ส่ำนั้น
ครับ
เว้าบ่ได้
ครับ ตอนนี้คุณพ่อนะครับต้องการความช่วยเหลือด้านใดบ่ครับ ด้านช่วยเหลืออย่างเช่น ด้านการศึกษา ด้านเงินทุน หรืออุปกรณ์ในการดำรงชีวิตนะครับ หรืออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะครับ ที่เพิ่นใช้ในการดำรงชีวิตแต่ละมื้อนี่นะครับ คุณพ่อต้องการบ่ครับ
คันแม่นเป็นไปได้คันส่ำรถแบบรถโยกนี่มีมีทางบ่ครับ
อ๋อ รถโยกก็คือ
พอช่วยได้บ่
ก็คือเป็นรถเข็นแม่นบ่ครับรถเข็นที่โยก
ครับรถเข็น รถเข็น
ที่เพิ่นสามารถเดินทางไปไสได้สะดวกแม่นบ่ครับ
เออเพิ่นเพิ่นนี่ไปสะดวก
อ๋อ ครับ
แบบรถเข็นรถโยกเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
แบบรถโยกได้นะบ่แม่นรถเราเข็นมันเนาะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยแบบของเพิ่นเนี่ย มันห่างดอกคันนี้
ครับนี่คืออุปกรณ์ที่พ่ออยากได้ใหม่นะครับซึ่งอันนี้มันก็เก่าแล้วนะครับซึ่งก็
ครับ มันเก่าแล้ว
ครับถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนเป็นรถพวกอ่าระบบใหม่นะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นรถไฟฟ้ามันก็สิสะดวกขึ้นเนาะครับ
ครับ
ซึ่งคันนี้มันก็เก่าแล้วนะครับเราก็อยากได้ให้คุณพ่อนี่คือความจำเป็นเนาะที่คุณพ่ออยากได้แม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าได้ก็ดีแหล้วครับ
ครับ
แต่ว่าแกสิไปได้แต่ส่ำนี้
ซึ่ง อ๋อครับ
แล้วก็บ่มีที่
ครับ
อย่างอื่นเฮ็ดบ่ได้ดอก
ครับซึ่งคันมันเป็นรถอันนี้มันก็สิได้อยู่ได้แต่แถวบ้านเนาะครับถ้าเป็นไฟฟ้าเราก็สิสามารถ
ครับ ครับเป็นไฟฟ้าก็มันก็สิไปได้
ขี่เข้าไปในหมู่บ้านดำรงชีวิตได้ปกติมันนะครับ
แม่นครับ
ครับบัดทีนี้ก็ลองลองลองขับขับเบิ่งได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับโยกไปได้เอ้าลองไป
ครับลองลองเข็นให้เบิ่งหนะครับ
ออกไปข้างนอกดู
ครับ
ไปเองได้อยู่ครับคันน้อยๆนี่ไปได้อยู่คันให้ไปเองนี่มีแต่คลานอย่างเดียว
อ๋อครับ ครับ
ไปขี่ไปเลยออกไปพุ่นน่ะสนามหญ้าพุ่นน่ะโยกเบิ่งคันอยากได้ไม้นำเพิ่นน่ะที่แล้วครับมันลำบากอีหลี
ครับ
ชีวิต <laughs> ไปอีกพุ่นพุ่นพุ่นออกข้างนอกไปจะเรียนศึกษานี่คือสิบ่คือแล้วล่ะอันนั้นมันนี่คือสิผ่านแล้ว
ครับ ครับคือ ครับงานคือร่างกายเราบ่ให้เนาะครับ
มันบ่มันบ่ให้มันบ่ประกอบแล้วโยกไปอีกไปพุ่นไปพุ่น
ครับ เราก็สิได้แต่อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือ
เออคันซอยพอซอยได้ก็อยากให้ไปไฟนี่แหละครับ
ครับ
พอแกได้ซอยตัวเองไปได้
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ให้โอกาส
เออ ขอบคุณครับ ครับ
มาสัมภาษณ์มื้อนี้นะครับผมก็บ่มีหยังหลายดอกครับซึ่งเป็นน้ำจิตน้ำใจนิดๆหน่อยๆนะครับมอบให้สำหรับคุณพี่นะครับ
ครับครับ เออขอบคุณหัวหน้าหลายๆเลยครับ
ครับครับครับผมขอ
อ๋อรับไปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับกันสวัสดีครับสวัสดีครับกันมือขึ้นมาสวัสดีครับเออ
ครับขอบคุณหลายๆครับ